ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เล่าถึงประวัติตัวละครของ HEARTROCKER ในเกม Home Sweet Home หรือประวัติตัวละครของพี่เอก HEARTROCKER นั่นเอง HRK การตัดสินใจของผู้เป็นพี่ชาย เรื่องราวก่อนที่คดีสะเทือนขวัญจะเกิดขึ้น ความพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวทำให้ปลายทางของชายคนหนึ่งตัดสินใจรับพลังชั่วร้ายแล้วกลายเป็นฆาตกรตัดมือที่ทุกคนเรียกกันว่า The HEARTROCKER ท่ามกลางสังคมเมืองที่แสนวุ่นวาย มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าฮาร์ดอาศัยอยู่กับน้องสาววัย 12 ปีเพียง2คน พี่น้องทั้งสองรักกันมาก ฮาร์ดผู้เป็นพี่ชายต้องออกไปทำงานอย่างหนักทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานในร้านกาแฟ เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร หรือแคชเชียร์ในร้านสะดวกซื้อ แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำเงินส่งน้องสาวคนเดียวของเขาให้เรียนหนังสือ และนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้อยู่รอดในเมืองที่แสนจะวุ่นวายแห่งนี้ จากการทำงานหนักในแต่ละวันทำให้ฮาร์ดไม่มีเวลามากพอที่จะพาน้องสาวสุดที่รักของเขาได้ไปเที่ยวที่ต่างๆ อย่างที่น้องใฝ่ฝัน กิจกรรมยามว่างเพียงอย่างเดียวของฮาร์ดคือการเล่นเกมให้น้องสาวดู เพราะน้องสาวของฮาร์ดชอบการเล่นเกมมาก แต่เธอกลับไม่มีทักษะในการเล่นเกมเลย การที่พี่ชายของเธอได้เล่นเกมให้เธอดู ช่วยให้เธอมีจินตนาการ เสมือนว่าเธอนั้นเป็นตัวละครเอกในเกมที่พี่ชายเล่น และฮาร์ดเองก็มีความสุขมากเช่นกัน เมื่อเขาได้เห็นในตาของน้องสาวที่เฝ้ามองมันในหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างตื่นเต้น และมีความสุข ทุกครั้งที่เขาเล่นเกมให้น้องสาวดู น้องสาวมักจะชอบให้ฮาร์ดบันทึกวิดีโอการเล่นเกม และอัปโหลดวิดีโอไว้เสมอ เพื่อที่เธอจะได้นำวิดีโอเหล่านั้นกลับมาดูได้อีกครั้งในตอนที่พี่ชายของเธอไม่อยู่ วันเวลาผ่านไปด้วยทักษะการเล่นเกมที่โดดเด่นไม่ธรรมดาของฮาร์ดและได้เข้าตาสังกัดทีมอีสปอร์ตชื่อดัง จึงทำให้ถูกชักชวนเข้าร่วมสังกัดด้วยค่าตอบแทนสูง ฮาร์ดตัดสินใจแทบจะทันทีที่จะตอบตกลง เพราะเป็นโอกาสที่จะทำให้ฮาร์ดสามารถหาเงินดูแลน้องสาวจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป รวมถึงตัวฮาร์ดเองก็จะทำให้ฝันของตัวเองเป็นจริง คือการมีรถยนต์สักคัน เพื่อพาน้องสาวไปเที่ยวยังที่ต่างๆ ดังที่พี่น้องได้วาดฝันเอาไว้ โดยหน้าตาอันหล่อเหลารวมถึงบุคลิกของฮาร์ดที่ดูดี มีเสน่ห์ แถมมีฝีไม้ลายมือการเล่นเกมเป็นเลิศ ด้วยบุคลิกเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครทำให้เป็นที่หาตัวได้ยากในวงการเกมทำให้ฮาร์ดเริ่มมีชื่อเสียง และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทุกเพศทุกวัย ฮาร์ดจึงกลายเป็นคนที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับสังกัด ทั้งการได้เข้าร่วมอีเวนต์การแข่งขัน งานโชว์ต่างๆ อีกทั้งยังมีสินค้าแบรนด์ดังมากมาย มาเป็นผู้สนับสนุนให้กับเขา ทั้งหมดควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีของฮาร์ด แต่กลับตรงกันข้าม เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย เพราะมันทำให้เขารู้สึกมีเวลาให้น้องสาวน้อยลงกว่าเดิม หลังจากได้ออกงานต่างๆ มาสักระยะ ฮาร์ดในตอนนั้นมีชื่อเสียงอย่างมากในสื่อออนไลน์ ถึงแม้ว่าเหล่าแฟนคลับจะคอยให้กำลังใจ และคอยสนับสนุนตัวเขาเป็นอย่างดี แต่ก็มีกลุ่มคนที่คอยสร้างข่าวด้านลบ มาโจมตีฮาร์ดอยู่เสมอ ว่าที่เขามีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะหน้าตา ไม่ใช่ได้มาจากความสามารถในการเล่นเกมอย่างแท้จริง แม้กระทั่งเพื่อนในทีมก็เห็นด้วยกับข่าวนี้เช่นกัน พวกเขาไม่ชอบที่ฮาร์ดมีชื่อเสียงข้ามหน้าข้ามตาเกินคนในทีม ด้วยระยะเวลาอันสั้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ฮาร์ดรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านลบหรือความอิจฉาจากตัวเพื่อนร่วมทีมฮาร์ดต้องจัดการอารมณ์ด้วยการไม่เก็บเอาคำวิจารณ์เหล่านั้นมาบั่นทอนตนเอง คิดว่าเส้นทางนี้เป็นโอกาสเดียวที่จะเติมเต็มความฝันของน้องสาวให้เป็นจริง ช่วงเวลาบนเส้นทางอีสปอร์ตของฮาร์ดนั้นเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จถึงขีดสุดฮาร์ดและทีมได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันเกมเอเชียทัวร์นาเมนต์ได้ติดต่อกันถึง 3 สมัย โดยไร้พ่ายมาตลอด สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก และแล้วรายการแข่งดังกล่าวกลับมาอีกครั้ง พวกเขาจึงไม่พลาดโอกาสนี้ที่จะกลับมาสานต่อตำนานแชมป์เก่าก้าวสู่แชมป์สมัยที่ 4 ทำให้การแข่งขันครั้งนี้ พวกเขาเป็นตัวเต็งของรายการอย่างไม่ต้องสงสัย ทีมของพวกเขามีทักษะในการเล่นเกมที่เหนือชั้น โดดเด่น ยากที่จะหาทีมไหนมาโค่นแชมป์เก่าอย่างพวกเขาได้เลย ในขณะที่แสงสปอตไลท์ฉายลงบนเวทีที่กำลังแข่งขันช่วงชิงความเป็นหนึ่ง แต่กลับมีด้านมืดของวงการอีสปอร์ตทั้งโต๊ะพนัน และเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นวงการที่มีเงินสะพัดและเติบโตอย่างต่อเนื่องที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก และแน่นอนว่าการแข่งขันในครั้งนี้เอง ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ถูกวางเงินเดิมพันในเว็บพนันเหล่านั้นเช่นเดียวกัน ทีมของฮาร์ดได้ผ่านเข้ารอบไปยังแมตช์ชิงชนะเลิศ โดยที่คู่ต่อสู้รอบสุดท้ายของพวกเขาก็เป็นเพียงทีมหน้าใหม่ที่ประกอบด้วยสมาชิกที่ไม่รู้จัก ทีมหน้าใหม่เฉือนเอาชนะทีมอื่นๆมาได้อย่างยากลำบาก และจากผลงานแชมป์3สมัยซ้อนของทีมฮาร์ดรวมกับชื่อเสียงของฮาร์ดทำให้นักพนันส่วนมากต่างพากันลงเงินเดิมพันในทีมของฮาร์ดเกือบทั้งหมด เจ้าของโต๊ะพนันรายใหญ่คาดการณ์ว่าหากเราไม่ทำอะไรสักอย่างในการแข่งขันครั้งนี้ เราต้องสูญเสียเงินพนันมหาศาล จึงส่งมาเฟียเพื่อไปยื่นข้อเสนอให้กับสมาชิกของทีมฮาร์ดให้ทำการล้มมวยในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ โดยเสนอเงินตอบแทนก้อนโต ซึ่งมากกว่าเงินรางวัลจากการเป็นแชมป์ของรายการหลายเท่า สมาชิกคนดังกล่าว กระจายข่าวนี้ไปยังสมาชิกในทีมทุกคน ยกเว้นฮาร์ดจนได้ข้อตกลงกันว่า พวกเขาทั้งหมดจะทำการล้มมวยตามข้อเสนอ เพื่อที่จะแบ่งเงินก้อนโตนี้ร่วมกัน มีเพียงฮาร์ดคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้เรื่องข้อตกลงนี้เพราะพวกเขาต่างรู้นิสัยของฮาร์ดดี ว่าตัวฮาร์ดนั้นไม่มีทางที่จะยอมรับข้อเสนอการล้มมวยอย่างแน่นอน และเรื่องทั้งหมดนี้ทางต้นสังกัดของทีมจะต้องไม่รู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะต้องถูกไล่ออกจากสังกัดและหมดอนาคตในวงการอีสปอร์ตอย่างแน่นอน ในการแข่งขันรอบที่ 1 สมาชิกทีมทุกคนยกเว้นฮาร์ดได้ทำการเล่นนอกแผนที่จากที่ฝึกซ้อมกันไว้ แต่ด้วยทักษะการเล่นเกมของฮาร์ดแม้ว่ารูปเกมของทีมจะดูย่ำแย่มากแค่ไหน ฮาร์ดเพียงคนเดียวก็สามารถกอบกู้สถานการณ์ภายในเกม จนทำให้ทีมได้รับชัยชนะในรอบแรกมาได้ ช่วงระหว่างการพักเบรกในห้องน้ำฮาร์ดแอบได้ยินสิ่งที่สมาชิกทีมพูดคุยกันถึงความกังวลว่า ถ้าฮาร์ดมันโชว์ฟอร์มเทพแบกทีมต่อไปแบบนี้ แผนล้มมวยของเราต้องพังไม่เป็นท่าแน่ ไอ้แก๊งมาเฟียนั้นตามฆ่าแน่ พวกแกก็ด้วย พ ฮาร์ทรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินสิ่งที่เพื่อนพูดคุยกันแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจำเป็นต้องกลับไปแข่งต่อฮาร์ทต้องพยายามควบคุมสติและอารมณ์ให้พร้อมเพื่อกลับไปแข่งขันอย่างเต็มฝีมือเพื่อไม่ให้แฟนคลับผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องสาวคนเดียวของเขาตอนนี้ฮาร์ทรู้แล้วว่าเขาจำเป็นต้องพึ่งฝีมือตัวเองเท่านั้นเพราะศัตรูไม่ได้มีเพียงฝ่ายตรงข้ามแต่ตอนนี้แม้เพื่อนภายในทีมของเขาก็กลายเป็นศัตรูแล้วเช่นกัน ระหว่างการแข่งขันรอบที่2สถานการณ์เกมตึงเครียดเป็นอย่างมากฮาร์ทพยายามแก้เกมอย่างหนักเหมือนดังเกมแรกเพราะต้องรับมือฝ่ายตรงข้ามด้วยตัวคนเดียวแต่แล้วอยู่ๆสายตาของฮาร์ทก็เริ่มพร่ามัวมือของเขาเริ่มหนักอึ้งทำให้เขาไม่สามารถเล่นต่อไปได้เขารู้สึกทันทีว่าตัวเองถูกวางยาอย่างแน่นอนจากการได้ยินเพื่อนร่วมทีมคุยกันในห้องน้ำระหว่างพัก ฮาร์ทควบคุมสติไม่ได้อีกต่อไปปัดเมาส์และคีย์บอร์ดตกลงพื้นลุกขึ้นพุ่งไปต่อยเพื่อนร่วมทีมด้วยความโกรธทำให้เกิดการชกต่อยกันสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้เข้าชมและกองเชียร์เป็นอย่างมากรวมถึงผู้คนที่ดูรายการผ่านทางถ่ายทอดสดผู้ชมทั่วประเทศเกิดความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรกันทำไมไอดอลของพวกเราถึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้อีกทั้งยังทำร้ายเพื่อนร่วมทีมของตัวเองด้วยเมื่อฮาร์ทได้สติเขาก็รีบเดินออกจากสนามการแข่งขันด้วยความโกรธท่ามกลางสายตาของคนทั้งประเทศโดยไม่มีใครรู้เลยว่าฮาร์ทได้ถูกวางยาจากคนในทีมมันส่งผลร้ายต่อร่างกายของฮาร์ทอยู่ในสภาพย่ำแย่มาก เหตุการณ์ครั้งนี้ตกเป็นข่าวใหญ่ทำให้ฮาร์ทถูกไล่ออกทันทีเพราะสร้างความเสียหายให้กับต้นสังกัดเป็นอย่างมากหลังจากนั้นไม่นานสังคมโซเชียลพากันโจมตีฮาร์ทวิจารณ์การกระทำของฮาร์ทอย่างเสียหายผลกระทบครั้งนี้ลามไปถึงการขุดคุ้ยประวัติน้องสาวฮาร์ทและโจมตีเธอด้วยทั้งการด่าทอเธอโดยตรงถึงการกระทำของพี่ชายในการแข่งขันกุข่าวใส่ร้ายว่าฮาร์ทเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงและโมโหร้ายมีนักพนันที่จนหมดเนื้อหมดตัวจากเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นจำนวนมากพวกเขาโกรธแค้นฮาร์ทจนถึงขีดสุดถึงขั้นไล่สืบที่อยู่ของฮาร์ทฮาร์ทเป็นกังวลอย่างมากถึงความปลอดภัยของน้องสาวที่เริ่มเห็นกลุ่มคนแปลกหน้าวนเวียนอยู่ละแวกบ้านแบบผิดสังเกตจึงตัดสินใจปิดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดและขับรถพาน้องสาวหนีออกจากเมืองหนีความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นออกไปต่างจังหวัดเพียง2คนตามที่เคยสัญญากันเอาไว้เที่ยวกันอย่างมีความสุขเพื่อลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่วายถูกตามแอบถ่ายรูปและแชร์ข้อมูลต่อไปในโลกอินเทอร์เน็ตทำให้เหล่าผีพนันบรรดาคนที่โกรธแค้นฮาร์ทรู้ว่าเขาและน้องสาวอยู่ที่ไหน คืนหนึ่งในวันที่ฝนตกระหว่างฮาร์ทกำลังขับรถหลังจากพาน้องสาวไปเที่ยวมาทั้งวันอยู่ๆได้มีคนร้ายปาก้อนหินใส่เข้ากระจกรถยนต์ของเขาด้วยความตกใจทำให้ฮาร์ทหักพวงมาลัยกระทันหันทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหมุนหลายตลบเมื่อรถหยุดนิ่งฮาร์ทพยายามคลานหนีออกจากรถที่กำลังเกิดไฟลุกไหม้อย่างหนักฮาร์ทพยายามกลับมาช่วยน้องสาวที่ขาทั้งสองติดอยู่กับซากรถที่กำลังไฟลุกโชนเขาพยายามจับและดึงแขนน้องสาวออกมาอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถพาเธอออกมาจากซากรถที่ติดไฟได้เสี้ยววินาทีนั้นรถยนต์ที่ติดไฟอยู่นั้นเกิดระเบิดขึ้นแรงระเบิดทำให้ฮาร์ทกระเด็นออกมาจากตัวรถก่อนที่จะสลบไป ฮาร์ทตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเขาเองอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้ว ร่างกายเขาถูกไฟไหม้หนักสาหัส หลายจุดเกือบทั่วทั้งร่างกาย แต่จุดที่ได้รับความบาดเจ็บหนักที่สุด คือมือทั้งสองที่ถูกไฟเผาไหม้ทำลายเข้าไปถึงเส้นประสาท มือทั้งสองข้างของฮาร์ทไร้ความรู้สึกอีกต่อไป เขาไม่สามารถกลับไปเล่นเกมได้อีกตลอดชีวิต แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ ต่อให้เขากลับไปเล่นเกมได้ ก็ไร้ซึ่งเสียงเชียร์น้อยๆ ที่คอยให้กำลังใจเขาอีกต่อไป เขาได้เสียน้องสาวสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ฮาร์ทเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากกับการสูญเสียครั้งนี้ ในขณะเดียวกันข่าวและสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ยังประโคมข่าวโจมตีเขาไม่หยุด ด้วยการปล่อยข่าวปลอมว่าฮาร์ทขับรถเร็วด้วยความคึกคะนอง บางก็สันนิษฐานว่าฮาร์ททะเลาะกับแฟนสาวของเขา บางก็ลงข่าวว่าฮาร์ทเสพยาและดื่มแอลกอฮอล์ในขณะขับรถในเวลานั้น ส่งผลให้น้องสาวของเขาต้องมาตายจากอุบัติเหตุครั้งนี้ เกลียดโกรธทำไม ทำไมมนุษย์มันช่างน่ารังเกียจขนาดนี้ เสียงเหล่านี้ดังกึ่งก้องในหัว ภายในจิตใจจมดิ่งสู่ความโกรธ เคียดแค้นที่มีต่อโลก ปีศาจร้ายตนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น พลังงานบางอย่างไหลเข้าสู่ร่างกายฮาร์ทบาดแผลของฮาร์ทผสานตัวเองราวปาฏิหาริย์ร่างกายดีขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ปีศาจร้ายหยิบยื่นหน้ากากสีขาวให้กับเขา สวมมันและมอบวิญญาณของเจ้าให้กับข้าซะ แล้วเจ้าจะสามารถนำชีวิตของน้องสาวเจ้า คืนกลับมาได้ดังเดิม ฮาร์ทไม่ลังเลที่จะรับข้อเสนอ และสัมผัสได้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง เป็นเพราะพลังงานและวิญญาณเหล่านั้นทำให้บาดแผลบนร่างกายของเขาดีขึ้นอย่างรวดเร็ว การตัดสินใจของเขาในครั้งนี้ เขาคาดการณ์ว่าหากเขาสวมหน้ากากสีขาวนี้เข้าไปแล้ว เขาอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งไป ไม่ว่าเขาต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง จนกลายเป็นปีศาจร้ายที่ต้องฆ่าคน กระทั่งต้องช่วงชิงพลังงานจากวิญญาณของมนุษย์ เพื่อนำมาซ่อมแซมตัวเอง และนำมาเป็นอาหารของเจ้าวิญญาณร้ายตนนี้ แต่ตอนนี้ชีวิตของเขาไม่มีอะไรจะให้เสียอีกแล้ว เขาสละวิญญาณของตัวเอง เพื่อกลายเป็นปีศาจร้าย และกับชีวิตของน้องสาวได้กลับคืนมานั้น ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว ผมขอรับไว้ คำพูดสุดท้ายในฐานะมนุษย์ของฮาร์ทเมื่อฮาร์ทสวมใส่หน้ากากเข้าไป พลังวิญญาณสีดำทมิฬได้พุ่งไหลผ่านหน้ากากสีขาว แทรกซึมไปทั่วร่างกาย เข้าไปปลุกกระตุ้นจิตใจอันดำมืดของฮาร์ทเพิ่มความเกลียดชังในตัวมนุษย์ ด้านมืดในใจของเขาถูกปลดล็อกมา บาดแผลทั่วทั้งร่างกายของเขากลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง มีเพียงมือและผิวหนังไม่กี่ส่วนเท่านั้นที่ยังไม่สมบูรณ์ ทันทีที่ร่างกายฮาร์ทกลับมาดีขึ้น เขาลุกออกจากเตียงและหลบสายตาจากผู้คน มุ่งตรงไปที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาล เพื่อควานหาบางสิ่ง ตู้แล้วตู้เล่า ที่เขาเปิดหาลึกๆในใจ หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องจริง แต่ในที่สุดเขาก็ได้พบความจริงใต้ผ้าขาวผืนบาง ร่างกายที่เป็นเถ้าถ่านของเด็กสาว สีดำสนิทที่ไร้ซึ่งลมหายใจ มีเพียงท่อนแขนที่คุ้นเคยอยู่ในสภาพเดิม เขาโอบกอดร่างของน้องสาวเอาไว้ และร้องไห้ออกมาราวกับคนบ้า ความจริงนี้มันเจ็บปวด เกินกว่าแผลไฟไหม้ทั่วร่างกายของเขา มือเล็กๆที่เคยจับ ที่คอยชี้สิ่งต่างๆ ให้เขาดูในตลอดที่ผ่านมา พี่มาแล้วนะ เราไปเที่ยวด้วยกันต่อนะ ฮาร์ดขโมยศพของน้องสาว ใส่กระเป๋าสีแดงใบใหญ่ เขาหายตัวไปจากโรงพยาบาล ไม่มีใครพบเจอหรือได้ยินข่าวคราวของเขาอีกเลย จากนั้นไม่นานเกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสะเทือนขวัญขึ้น โดยในที่เกิดเหตุเหยื่อทุกคนถูกพบเป็นศพ สภาพศพทุกศพนั้นท่อนแขนได้หายไป รวมถึงเหยื่อทุกคนล้วนเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกัน และอยู่ในวงการเกมทั้งสิ้น แต่สิ่งที่น่าแปลกใจไปกว่านั้น หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ตรงกันที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุ คือเหล่าสตรีมเมอร์หรือเหยื่อทุกรายยังคงเปิดเกมค้างเอาไว้อยู่ และภายในหน้าจอยังคงแสดงชื่อ ID HEARTROCKER ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายก่อนที่ทุกคนจะตายเหมือนกันหมด ทั้งหมดนี่คือประวัติความเป็นมาของตัวละครก่อนมาเป็น HRK หรือ The HEARTROCKER เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ